อีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราศิลปินเรียกพร้อมที่จะ จะให้ความสุขกับพวกเราทุกคนเลยนะคะ ศิลปินคนแรกนะคะน้องพัตเตอร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อีกอีกท่านหนึ่งนะคะ น้องวินเนอร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผู้บอก ตั้งแต่เมื่อที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าหูบ่นอน้องลา เพราะปานฟ้าเปิดปองส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลำพวกแทบตาพักก่อนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง ที่ยกให้น้องบนท้องใจของอายเดี๋ยวนี้
Sound high.
บ่ จากเบาวิธีนี้
Are we looking for the sound sound technician?
สิหนุน ซอยอายได้
For him?
ฟังได้
Oh, there. He need to go up.
หลายครั้งที่เจอปัญหา
The the people.
ยังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำมาหา
The volume of the sound.
ให้ใจแอนเพิ่นต้องกล่าว สองเฮาใจกันแน่เด้อ สามีบ่ได้พบเจอแนวการบ่ยากจากน้องไปใส่ ให้ตายแนมเพื่อจะเข้าใจ ยามแง่ หักแพงกันตลอดไป ขอพลาเดือดต้อง ให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี บอกมีคำสัญญาใดๆมีแต่หักจากหัวใจ ยกให้อายเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นผู้สมดังมโนหมายได้ฮักกันแล้วก็บ่อยากจะจางไหล ลาไหล จากกัน เขาบอกว่าการที่มาที่นี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับทุกคนครับ ถ้าไม่มีพรหมลิขิตเนี่ย ถ้าไม่มีสายแน่นี่มากอะไรไม่อายเนาะเรียนบ บางคนก็มาหาเงิน บางคนก็มาหาแฟนนี่วะมีคนมาหาแฟนมาเนี่ย ตั้งใจมาหาแฟนนี่วะ คนไหนกัน อ้าว
ช่วยพี่เขาดูด้วยนะ
สิยกให้น้อง บ่พักใจกับอายคนนี้ คงจักว่าบุญที่มี สิล้นโต ได้สักได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันเอาขอบคุณที่เจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ เลยครับมา ดังๆ ให้สายแน่นเพิ่นจ้องดาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เราได้พบเจอแล้วงาบ่อยากจากน้องไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำ ลำแยงหักแทงกันตลอดไป ขอพลาอุปาแต่ เป็นคู่กันไปตลอดชีวิต ให้บุญรักษาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต เสียงที่ไหนนะ
แน่น แน่นมากนะครับผม
สวัสดีคุณเต้ยด้วยนะคะ
สวัสดีครับน้องเต้นะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีชาวไทยใน
แลกแบงค์ยี่สิบหน่อยค่ะ
ต่างแดนนะครับผม
อ้าว วันนี้มี
ทำไมไม่ทิปห้าสิบเลยล่ะเราประดามสักอย่าง
ไทยลาวกัมพูชาด้วยใช่ไหม
เชื่อไหมว่า ทุกคนมาร่วมสนุกร่วมจอยอย่างเต็มที่แน่นอนในวันนี้นะครับพวกเราก็สนุกมอบความสุขให้กับทุกๆคนนะครับผมให้อย่างเต็มที่และทุกคนมั่นแน่ครับผม
เมื่อกี้ฝากเบียร์ไว้ โอ้แบงค์ยี่สิบไม่มีแล้วอ่ะสิบก็ได้
ก็เดี๋ยว
มันไม่พอละสิ
ยาวกันต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราว่าผมไปหน่อยครับ
อะไรคะ อ่าเบียร์สิงหนึ่งแล้วก็
เขาได้ไงอยู่ไอ้
อันนี้
ขอโทษพูดเลยได้
เดี๋ยวไปแลก
บ่แม่นลืมเบิดหรอบ่เนาะ ไปต่อกันเลยนะครับ
ผมตรวจจอได้ครับผม
ก่อนที่จะพบเจอนะครับ แพรวพราวแสงทองนะครับเดี๋ยวจะเจอกับวินเนอร์และก็ติวเตอร์ก่อนนะครับ
มา
คิดฮอดบ้านเฮาเด้ คนบ้านเฮา คนบ้านเฮาคนบ้านเฮา
แดนเซอร์หน้าเวทีครับผม มา แดนเซอร์หน้าเวทีอย่าแผ่วนะครับผมครับเรียน
เราจะมาเป็นเจ้าหน้าเวทีนะจ๊ะ เฮ้ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
มา
ยังมีคำบอกโยยังมีคำบอกใจ มีคำว่าสบายที่มอบให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา ไอ้ขึ้นเองเอามาเป็นผู้ขับแท็กซี่ จากร้อย ถึงนาใดเอาไปใส่แต่ที ตัดสินใจกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่หลายหลายหลายทีเป็นจังใดที่โชคมานบ่นอคุณนะ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำบอกเด้อยังมีคำบอกใจ มีคำว่าสบายที่มอบให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา ไอ้น้อง คนบ้านเฮา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง เอามาเป็นสาวโรงงาน
อะไรที่ใจขับรถสุดา ยังบ่เคยรู้ค่า นักเรียนมปลายจากภาคอีสานมาเป็นแรงงานถูกกดจ้างหาน้องมาคือลาบ่ได้เว้าจาจังใดอดสาเอาก่อนเด้อนา
โอซาเอาก่อนเด้อ เอาขอดูมือสูงสูงหน่อยเลย
สุดยอด
ขอบคุณครับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำบอกโยยังมีคำบอกใจ มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเรา คนบ้านเฮา ให้โชคให้มาให้มั่งให้มี มาเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเฮเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเรา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเรา คนบ้านเดียวกัน ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องบ้านเราเด้อ สุดยอด